บางมูลนากกับบางขี้นาคครับ <laughs> เป็นสถานีเก่าแก่ บรรยากาศยามเช้าๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามา เยี่ยมชมบรรยากาศสถานีรถไฟบางนาคจังหวัดพิจิตรตรงนี้นะครับ รถล่องมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับรถล่อง กำลังมารีบๆโน่นครับไฟสว่างสว่างนั่นครับรถล่อง ไหลชานชาลาที่2โน่นมั้งครับ น่าจะเข้า รางโน่นครับรางที่2 พอรางที่2ครับอันนี้น่าจะเป็น รถจิตนะครับ เข้ารางโน้นนะครับเข้ารางโน้น มารับชะลอมาแล้วครับ นี่คือรถขบวนล่องนะครับสะพานหินกรุงเทพมหานครนะครับขบวนนี้ ขบวนล่องขบวนขึ้นยังไม่มานะครับยังไม่มา นี่ขบวนล่องครับ มาหนึ่งขบวนแล้วครับหนึ่งขบวน ขบวนล่องครับขบวนล่อง ขบวนล่องครับ สะพานหินกรุงเทพนะครับขบวนนี้ ระยะสั้นครับมี1 2 3 4 5มี6ตู้นะครับมี6ตู้นะครับสำหรับรถขาล่องสะพานหินอุ้ยโอ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า ขาล่องนะครับขาล่อง รถขาล่องครับ คนก็ค่อนข้างจะเยอะครับเนาะ <laughs> ก็เหยียบให้มันลื่นสิ ครับอันนี้ก็คือรถ ล่องครับรถขาล่องนะครับ สะพานหินกรุงเทพครับมี6ตู้นะครับขบวนนี้นะครับ6ตู้ครับ6ตู้ ครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ จอดก็ประมาณ5นาทีนะครับจอดที่สถานีบางมูลนากตรงนี้นะครับประมาณ5นาทีนะครับ5นาที รถขาขึ้นก็มาแล้วครับมาเห็นรถบิ๊กแล้วนะครับรถขาขึ้นก็จะมาแล้วครับ รถขาขึ้นก็มาแล้วโน่นครับรถไฟลิบๆโน่นนะครับ นี่จะเป็นรถขาล่อง ขาขึ้นก็มานะครับ
ทันแล้วซื้อตั๋วเหรอ
เขาซื้ออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยไอ้ใบเบิกทางไม่ต้องซื้อก็ได้ซื้อได้แค่2 ใบตั๋วเต็ม
รถขึ้นมาแล้วรถไปกันมา
ใบเบิกทางไม่ต้องขอตั๋วละ
มันสวนกันเตรียมได้แล้วมาแล้ว มาแล้วนะมันจอนั่นแหละมันรอสับรางนะเอามากระเป๋าก็ได้ละ รถไฟขาขึ้นก็มาแล้ว มาแล้วดูเตรียมได้ละ สักพักมันจะซับกันในนี้แหละรอคันนี้ออกจะซับกันนี่แหละมาแล้วนะ เห็นไฟมาปุ๊บน่ะ เอาคืนลำนี่ระวังลื่นนะเห็นน้ำหกอย่างนี้กี่บาทมันเปล่า เอาอะไรล่ะ เอา พ่อมาก็ไม่เอาอะไรไปสักอย่างเลย เอา เลิศก็มาไม่กล้าไปเหรออันตราย
วันนั้นไปค่ะก็ไป
ถ้าไปอย่างไปสักอย่างเลย เอาครับ ผู้โดยสารขาขึ้นหรือขาล่องเนี่ย ขาขึ้นก็ให้อยู่ตรงนี้ก็ได้
ออกอยู่จ้ะ
คันโน้นเหรอ
อันนี้แหละ
มายืนอยู่เอามาทำไมเนี่ย นี่ขาขึ้นก็จะมาแล้วครับจะสวดสับขบวนกันตรงนี้นะครับ รถขาขึ้นระวังใกล้อันตราย นี่ขาขึ้นก็มาแล้วครับนครสวรรค์เชียงใหม่นะครับขาขึ้นนะครับ ส่วนขาล่องก็รอสับรางล่องนะครับตรงนี้นะครับ กี่หมื่น
ไปไหนแม่หญิงนะอ้าว
น้ำแถวนี้ <laughs> น้ำไหน
จะไปพิจิตร
นั่นแหละนั่งไปแล้วก็หาหมอ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรถ
ใช่
ขาขึ้นนะครับนครสวรรค์เชียงใหม่นะครับขบวนนี้นะครับ นี่นครสวรรค์เชียงใหม่ครับ อันนี้ยังไม่ประกาศเลย นี่นครสวรรค์เชียง เอาขึ้นได้ไกลดิเอา มันเปิดกันตรงนี้หน้าดีกว่า
ครับอันนี้มาพิจิตรครับ
พิจิตรครับผม พิจิตรนะ วันนี้ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับมีขบวนนี้จะเป็นขบวนของ